สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกันย์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือภาพดาวจรณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 3 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่ เลข 4 ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 5 และย้ายต่อจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 22 ครับเลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 แล้วก็สุดท้ายคือเลข 6 ครับดาวศุกร์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ นะเรื่องของดาวย้ายราศีนี้ผมได้พิมพ์ไว้ต่างหากแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะครับนะท่านก็สามารถดูได้นะครับนะว่าย้ายวันไหนนะย้ายเข้าราศีใดวันไหนบ้างนะครับ ครับกลับมาดูเรื่องของดาวจรต่อนะครับนะการโคจรของดวงดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะค่อนไปทางที่ดีขึ้นครับการงานที่ก่อนหน้านี้นะครับนะมีเรื่องติดติดขัดขัดบ้างมีปัญหามีอุปสรรคบ้างทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเริ่มดีขึ้น นะครับนะ การงานก็มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นโปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกันก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีนะครับจากคนรอบข้างนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับนะอุปถัมภ์ค้ำชูละในช่วงนี้นะถือว่าโอเคละดีนะครับ แล้วก็ชาวราศีกันในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ครับที่จะได้งานใหม่นะครับหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับในเดือนนี้ อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเปลี่ยนงานอย่างเดียวนะอาจจะเป็นว่าเราทำงานพิเศษเพิ่มเติมก็ได้ครับหาอาชีพเสริมอาชีพรองอะไรของเราก็ขึ้นมาก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับนะอาจจะเป็นอาชีพเสริมนะครับก็ได้ลักษณะนั้นก็ได้หรือทำอะไรที่เป็นอะไรครับเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองขึ้นมาก็ได้ครับนะ ส่วนเรื่องของการเจรจาธุรกิจการค้านะฮะงานที่เกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายนะรวมไปถึงงานทางด้านเอกสารนะครับในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปได้มีปัญหาแล้วครับมีเรื่องติดขัดละนะครับในช่วงนี้ นะครับก็ต้องระมัดระวังสอดส่องดูแลกันให้ดีครับแล้วก็ในช่วง ประมาณนะครับตั้งแต่นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 22 นะฮะ22 เป็นต้นไป 22 กุมภาพันธ์นะครับนะ ชาว ราศีกันก็มีเกณฑ์ครับที่จะถูกหลอกถูกโกงนะครับนะหรือ ถูกอะไรครับ ถูกขโมยผลงานนะหรือว่าถูกละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้ในช่วงนี้นะมีปัญหาความขัดแย้งนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีก็ได้นะเป็นไปได้หมดเลยนะครับในช่วงนี้ ในช่วงโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าดาวพุธอยู่ในภพอรินะอยู่ในเรือนของราหูด้วยนะราหูกับพุธเนี่ยนะเขาไม่ถูกกันนะครับเป็นคู่ศัตรูกันและดาวคู่นี้ถ้าเกิดเจอกันหมายถึงคู่หลอกลวงนะไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะครับ เพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับในช่วงนี้นะแต่จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็ ในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดนะเพราะมันมีเกณฑ์อยู่ตลอดเวลานะครับแต่เพียงแต่ว่าในช่วง 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยค่อนข้างจะ น่าห่วงเป็นพิเศษแค่นั้นเอง นะครับนะ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินเนี่ยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับนะ เดือนชาวราศีกันเนี่ยเดือนนี้เนี่ยการเงินดีครับนะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ด้วย นะครับส่วนท่านใดที่บอกว่าอ๋อถ้าเกิดเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ได้ไหมตอบว่าได้อ่ะมีเกณฑ์นะพูดว่ามีเกณฑ์นะมีเกณฑ์เฉยๆนะครับก็ถ้าแนะนำก็ เป็นพวกอะไรครับเลขที่บ้านนะเลขที่บ้านทะเบียนรถนะครับวันเกิดหรือว่าอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเราก็ได้ครับที่น่าจะนะน่าจะนำโฉลกโชคลาภมาให้กับเราได้ นะครับ ก็ลองดูครับนะ ซื้อพอประมาณนะเอาพอหอมปากหอมคอแล้วซื้อใบ2ใบก็พอนะครับบทจะถูกก็ถูกเองแหละครับนะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะในเรื่องที่ท่านใดนะครับท่านใดที่ ยื่นเรื่องนะขอสินเชื่อขอวงเงินเอาไว้ในช่วงเดือนนี้นะเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อได้รับการอนุมัติวงเงินครับ นะก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนละนะครับ แล้วก็ เรื่องที่อาจจะ ไม่ค่อยสู้ดีนักนะก็เป็นว่า ถามว่ามีเรื่องเสียหายไหมก็ไม่ได้ถึงกับเสียหายนะประเด็นนี้นะประเด็นนี้คือ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินนะค่อนข้างมากซึ่งการใช้จ่ายเงินนะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ยมักจะเป็นการใช้จ่ายเงินแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนครับไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อน นะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกใจนิดนึง <laughs> แปลกใจนิดนึงนะว่าเอ๊ะทำไมต้องเสียหรือว่ามีรายจ่ายนี้โผล่ขึ้นมานะครับแสดงว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้แบบปัจจุบันทันด่วนเพราะนั้นก็เตรียมตัวไว้ครับสำรองเงินไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะครับ นะ แล้วก็ ส่วนเรื่องเสียหายจริงๆนะในเดือนนี้นะครับก็มีเกณฑ์นะชาว ราศีกันมีเกณฑ์นะครับทรัพย์สินของมีค่านะครับจะ ชำรุดเสียหายสูญหายหรือว่าถูกลักขโมยก็ได้ครับในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังให้ดี นะ ครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันยังคงมีเกณฑ์อยู่นะครับนะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟ นะครับอัคคีภัยของร้อนนะอาจจะเป็นไฟลวกน้ำร้อนลวกนะครับหรือพวกที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะครับต้องระมัดระวังครับต้องระมัดระวังนะแต่ยังว่าครับเรื่องเสียหายที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะปัญหาต่างๆก็ลดน้อยลงไปมากเลยครับหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่ 1-6 นะครับ 8-11 17-20 22-24 แล้วก็สุดท้ายคือวันที่ 28 ครับ ส่วนทิศที่ดีมีทิศเดียวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับสำหรับเดือนนี้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่านี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราในครอบครัวเราก็ได้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้หมดเลยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระภิกษุก็ได้ครับนะที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีกันในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับรักกันดีมีความสุขนะให้ความอะไรนะสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีครับนะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับนะคือเป็นคนช่วงนี้เนี่ย ช่วยเหลือกันดีครับนะปัญหาต่างๆไม่ค่อยมีหรอกนะมีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆงอนนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะไม่ถือว่าเป็นประเด็นด้วยซ้ำไปโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าดีครับรักกันดีมีความสุข ส่วนท่านใดนะครับที่คบหาดูใจกับแฟนมาสักระยะหนึ่งจนมั่นใจแล้ว นะครับในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ครับมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ พูดคุยนะครับได้ทำความตกลงกันที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือกำหนดเรื่องของการแต่งงานก็ได้ครับ เป็นลักษณะนั้นก็ได้เกณฑ์นี้อยู่กับเราไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะถึงเดือนเมษายนนั่นแหละผมก็จะพูดอย่างนี้ไปอีกเดือนหนึ่งเดือนหน้าก็ได้พูดอีกเดือนหนึ่งนะครับ ส่วนคนโสดนะฮะคนโสดเนี่ยคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ คนถูกใจที่ว่านี้ในช่วงนี้ที่จะเข้ามาก็มักจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนครับ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้หรือเป็นแฟนเก่าที่กลับมารักกันใหม่ก็ได้นะครับนะแต่คนรู้จักเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะเป็นเพื่อนร่วมงานก่อนนะคนที่บริษัทเก่าหรืออะไรเงี้ยก็ได้ นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ